สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเก็บผักโขมไปขายนะคะ ผักโขมมันขึ้นอยู่แปลงผักกวางตุ้งของเรานะคะ นี่ค่ะ มันก็ขึ้นเยอะเลยนะคะเนี่ย หว่านอย่างหนึ่งได้สองอย่างเลย หว่านผักกวางตุ้งแต่เราได้ผักโขมนะคะ นี่ที่เราเก็บได้ ยังเก็บยังไม่เสร็จนะคะ ยังอีกเยอะเลยนะคะ โอ้ยมันมีแมงด้วย ผักกวางตุ้งของเราก็ ที่ตอนนั้นไง ที่เตรียมแปลงที่จะใส่ปุ๋ยใส่ขี้มันขี้แกลบดำขี้วัว ปุ๋ยอินทรีย์อะไรนะ ตอนนั้นนะคะ นี่มันโตแล้วนะคะ เราหว่านไปแล้วมันโตแล้วนะคะ โตไวด้วยนะคะ สวยงามด้วย อันนี้มันยังไม่โดนน้ำฝนนะคะ ถ้ามันได้น้ำฝนมันคงจะดีกว่านี้เนาะ อันนี้น้ำเราใช้น้ำประปานะคะ ฉีดเอา มันก็ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่ละน้ำ เพราะว่าน้ำมันไหลนิดเดียว แต่ผักหน้าแล้งได้ขนาดนี้ก็ดีแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ แต่แปลงนั้นไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ผักคะน้ามันไม่ค่อยขึ้นค่ะ อันนี้มันเป็นผักโบราณเนาะ เราเก็บพันธุ์มันไว้ ผักกาดขาวโบราณ แปลงนี้นะคะ มันเป็นผักกาดขาวโบราณ ใบมันก็จะกลมๆนะคะ มันมีหลายหลายพันธุ์ด้วย พันธุ์แบบนี้ก็มีเนี่ย ก้านจะเป็นแบบนี้ อย่างที่เป็นกาบใหญ่ๆก็มีนะคะ มีหลายสายพันธุ์ที่เราเก็บไว้ตรงนี้ มันเป็นผักโบราณ มันจะเยอะนะคะ กอจะใหญ่ รสชาติก็ดีกว่ากวางตุ้งอีกนะคะ มันจะหวาน มันจะกรอบหวาน พอเราเด็ดยอดหนึ่งมันจะแตกแขนงเป็นเจ็ดแปดยอดหรืออะไร ยิ่งเด็ดก็ยิ่งแตกยอดออกมา ถ้ามันดอกแล้วนะ เราจะกินได้นานกว่าไอ้ผักกวางตุ้งนะ ผักกวางตุ้งนี่มันจะกินได้ไม่นานเนาะ พอเก็บครั้งสองครั้งสามครั้งมันก็จะหมดไปอย่างเงี้ย มันก็จะตายอย่างเงี้ย แต่ผักโบราณเนี่ย ยิ่งเก็บก็ยิ่งแตกแขนง นี่ค่ะ เป็นผักโบราณ มีหลายสายพันธุ์นะ ดูอันนี้ใบแบบนี้ ใบแบบนี้มีหยักด้วย เราจะเก็บไว้ทุกปีนะคะ เราจะไม่ทิ้ง บางคนเขาไม่เอา เขาซื้อแต่ของตลาด แต่ของตลาดมันต่อไม่ได้เนาะ อันนี้มันทำพันธุ์ต่อได้ แล้วก็งามด้วย งามด้วย อย่างอันนี้มันเป็นผักตลาดเนาะ ผักกวางตุ้งของตลาดนี่ที่เราซื้อมาหว่านนี้นะ มันก็งาม มันก็สวยอยู่นะ แต่รสชาติมันจะไม่เหมือนกับผักสมัยก่อนเนาะ สมัยโบราณ สมัยพ่อแม่ ใช่สมัยพ่อแม่หรอก เพราะสมัยตายายอะไรนู้นล่ะ เพราะพ่อแม่ก็ยังอยู่ก็คือสมัยเดียวกัน <laughs> นี่ค่ะ แต่มันจะรกหน่อยเพราะเราไม่ได้ถอนหญ้าเนาะ นี่ แต่ไอ้ที่มันรกมากๆ ก็คือผักโหมนี่แหละค่ะ มันก็เป็นรายได้ของเราอีกอย่างหนึ่งเนาะ ผักโหมนี่นะ หว่านผักกวางตุ้ง แต่ก็ได้ผักโหมมาด้วย อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ขายด้วยอย่างเงี้ย นี่ค่ะ ที่บ้านเรียกผักโหมแดง หรือผักโหมมะพร้าว มันจะอร่อยกว่าผักโหมใหญ่นะคะ ผักโหมใหญ่ ผักโหมใหญ่แบบนี้ มันก็อร่อยอยู่ มันก็หวานอยู่ แต่มันสู้แบบนี้ไม่ได้นะคะ แบบนี้จะอร่อยกว่านะคะ ทางนู้นก็เป็นผักบุ้ง ผักกาดหอม ผักชีลาว ผักกวางตุ้งอีกแปลงหนึ่ง แล้วก็ผักชีต้นหอมอะไรงั้น นี่ค่ะ มีแต่สวยๆ งามๆ นะคะเพื่อนๆ ดินมันจะแห้งไว รดน้ำมันก็ยังแห้งอยู่นะคะ เพราะว่าต้องรดให้ฉ่ำให้แฉะเลย เพราะมันเป็นแร่เหล็กเนาะ ข้างล่างมันเป็นแร่เหล็ก รดไปสักพักหนึ่ง ถ้ารดน้อยๆ นะ สักพักหนึ่งมันแห้งเลย เหี่ยวเลยละค่ะ นี่ผักโบราณมีหลายอย่างหลายชนิดเลย อยู่รวมกันนี่ นี่ผักโหม แร่เหล็กมันร้อน ปลูกอะไรไม่ค่อยงาม แต่ที่เราทำนี่คืองามสุดๆ แล้วนะ หน้าหนาวอะ ผักงามมาก จนชาวบ้านเขาชมกันว่าเราขยัน ว่าเรานี่ปลูกผักได้สวยงาม ดินที่เนี่ยใครทำอะไรมันก็ไม่สวย เขาบอกว่าอย่างนั้น ปลูกอะไรมันไม่งาม มันเป็นแร่ ก็เราทำด้วยใจเนาะ ปรับปรุงดิน เอาขี้มัน ขี้วัว ขี้แกลบดำอะไรมาใส่ มันก็เลยดีขึ้นไง เราไม่ใช้เคมีเนาะ ปุ๋ยเคมีมันจะทำให้ดินเราด้าน ถึงผักจะงาม จะเขียวไว งามไว แต่ทำให้ดินเราเสีย แต่อินทรีย์นี่ยังไงดินก็ไม่เสีย แต่ผักมันจะเป็นสีธรรมชาติของมันนะคะ มันจะไม่เขียวจนคล้ำอะไรอย่างนั้น มันไม่ใช่ มันจะเขียวใสๆ นะคะ ดูสิคะ เก็บผักโหมก่อนนะคะ เก็บผักโหมยังไม่เสร็จเลย แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมกันทุกคนนะคะ ขอให้ครอบครัวอบอุ่นมีความสุข โชคดีกันทุกคนทุกครอบครัว บุญรักษาค่ะ สวัสดีค่ะ